อันนี้คือการให้นมให้อาหารปลาคาร์ฟ เป็นเป็นอาหารปลาผสมวิตามินเหรอเป็นน้ำแล้วบอกให้จุ่มลงไปในน้ำอ่ะ
ไปทางโน้นนะ ก็หนูจุ่มแล้วอ่ะ
นั่นแหละแล้วปลามันจะกินได้หมดไงลูก ไหนไหนเกี๊ยวจุ่มลงไปเลยจุ่มลงไปเลยลูกเออลงละ
ไม่
จุ่มลงไปให้น้ำมันเข้ามาได้ปลาไม่กัด
โอ๊ย
แน่
มัน มือหนูอ่ะ
ไม่งับปลาดูดเฉยๆจุ่มลงไปดิเอาขวดจุ่มลงไป พ่อจับสิจับให้มันจุ่มลงไปไม่งั้นไม่ต้องให้เลยถ้ากลัวขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ย โอ๊ย
จับจุ่มลงไป นั่นออกหมดเลยเกี๊ยวปลาไม่ได้กิน เนี่ยดูพี่ไบร์ทเนี่ย เนี่ยพี่ไบร์ทมืออาชีพมากอ่ะ
แม่หนูเอามือลงไปใต้
รับสมัครพนักงานป้อนนมปลาคาร์ฟ
คุณแม่หนูเอาหนูเอามือลงไปใต้น้ำ
เหรอ
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยดูพี่ไบร์ทป้อนมืออาชีพมากเลยปลาดูด โอ้ยโอ้ย ปลาต่อ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ไม่มาเลยอ่ะ
นี่นี่ จับไว้จับไว้
ก็ดีกว่าเอ้ย
นี่มาแล้ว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  มาแล้ว จุ่มลงไปลึกๆนะคะนี่ดูแล้ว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 ว้า
อาจะแย่งมาแล้วมาแล้วเอ
เอ
อ
อ
อุ้ย
เป็นที่สนุกสนานดูขวดนมขวดนมให้ให้อาหารปลา
ไม่มาเลย
มันจะหยิวหยิวนิดนึงอะลูก
เฮ้ยอย่าแย่งมาดิ
นี่ด่านแรกนะเนี่ยนี่แค่ด่านแรกนะ ให้ให้อาหารปลาครับเนี่ยด่านแรกยังไม่ถึงกวางยังไม่ถึงนกยูงเลยอ่ะ
ถึงแกะก่อนนะคะ
เอาอย่าเอาถึงแกะก่อนนะ
แกะสนุกมาก
มีเลี้ยงแกะต่ออีกนะ
แกะค่ะ
ยังมีเลี้ยงแกะต่ออีกอ่ะเร็ว
แย่หมดแล้ว ให้อาหารปลาคาร์ฟทางขวดนมนะคะ ไอ้กวดหล่นเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดึงมากอย่าดึงมาก
ของพี่ไบร์ทหมดแล้ว ต่อไปเป็น
ของหนูใกล้จะหมดแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นแกะนะเดี๋ยวเราไปแกะต่อ